สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ วันนี้นะวันเสาร์นะเรามาอัปเดตกิจกรรม เกษตรปลอดภัยนะในโครงการปลูกผักแลกป่าของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายกันต่อนะฮะหลังจากที่ เสาร์แล้วนะฮะหมู่แม่ๆก็ได้มา ทำกิจกรรมในการปลูกผักบุ้งเพิ่มนะฮะแล้วก็ช่วง หลังวันเสาร์ที่เรามาปลูกผักบุ้งแล้วเนี่ยฮะผมก็จะมีการขึ้นแปลง เตรียมไว้ที่จะมาปลูกเสาร์นี้ นะฮะบังเอิญว่าวันนี้ฝนตกครับแต่คืนฝนตกหนักแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีปล่อยๆมาพ่องนะฮะช่วงเจ้า ยิ่งตกหนักใหญ่เลยนะฮะหมู่แม่ๆเปิ้นเดินทางมาบ่ได้นะผมก็เลยงดกิจกรรมนะให้หมู่แม่ๆพักไปวันหนึ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาตากฝนแล้วเดี๋ยวเปิ้นจะบ่สบายกันเพราะฉะนั้นเสาร์นี้เราก็เลยงดกิจกรรมกันไปก่อนนะฮะแต่ออเดอร์ของ อาศิวันนะฮะ ตลาดเจจูนะฮะร้านผักสดนะฮะสีวันผักสดก็สั่งออเดอร์เฮาอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้ในเรื่องของการขายผัก เปิ่นสั่งมาแค่5 โลเดี๋ยวผมจะต้อง มาลกไปส่งที่ตลาดสดก่อนนะฮะแต่ ที่เหลือในแปลงนี้นะเดี๋ยววันจันทร์ สีวันผักสดบอกว่าเหมาหมดนะฮะก็ถือว่า วันนี้งานเบาผมก็เลยต้องมาคนเดียวก่อนก็ได้นะเดี๋ยวส่วนแม่ๆ วันจันทร์ถ้าใครว่างก็มาช่วยกันลกแล้วก็ไปส่ง กาดปีสีวันกันนะฮะตอนนี้เรามาดูผลผลิตเขาก่อนครับถือว่าผักบุ้งรุ่นนี้ เขียวงามครับนี่ครับ ก็จะเป็น ชุดแรกที่เขาปลูกนะฮะ แล้วก็ชุดที่เขาปลูกเสาแรกก็คือ นี่ฮะประมาณ8แปลงนี่ครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่ผมกำลังพรวนนะฮะ ชุดก่อนหน้านี่ก็จะเป็น เก้าแปลงนี่ครับเก้าแปลงที่เป็นขั้นบันไดก็ถือว่า เริ่มออกงอกออกมาสวยงามครับ ผักบุ้งเขาตอนนี้ก็มีการวางแผนปลูก คือเก็บได้ทุกวันเสาร์นะทุกอาทิตย์ว่าอันเด้อครับอาจใจทุกวันเสาร์เพราะว่าบางทีบางวันเสาร์ไหน บ่สามารถเก็บได้ตลาดเนี่ยมันต้องการเตียกอะพัดไปเป็นวันติดวันจันทร์ได้นะเลื่อมกันไป 2-3 วันก็บ่มีปัญหานะถือว่าเขาเริ่มเข้าระบบได้แล้วนะฮะ นี่ฮะ ก็จะมีชุดล่าสุดนะครับชุดล่าสุด ชุดก่อนหน้านี้2ชุดนะฮะเป็น2ชุดละ แล้วก็อันนี้เป็นชุดแรกครับที่สามารถเก็บได้แล้ววันนี้ครับถึงวันจันทร์ก็คงจะเก็บ เรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้เก็บ5โลนะ นี่ฮะ เอามาดูในแปลงผักเขาน้อยนะครับเราอัปเดตกันนะครับ นี่ก็เป็นผักบุ้งปลอดสารนะครับเขาบอกใจยาฆ่าแมลงนะครับอันนี้ถือว่า นี่ครับ ยอดใบนี่ถือว่าเขียวนะกำลังอร่อยเลยฮะอายุของมันก็30วันพอดีครับเพราะว่าเขาคำนวณแล้ว ปลูกแล้วก็นับ4ติดนะฮะ4อาทิตย์ก็ครบ1เดือนประมาณ30วันนะ อันนี้จะเป็นจูบ อันนี้จะเป็นจูบที่1นะฮะนี่เป็นจูบที่2อาทิตย์หน้าจูบนี่ก็ได้เก็บแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นจูบแรกนะฮะ อันนี้จะเป็นจูบที่2ครับแหม1อาทิตย์ก็เก็บได้แล้วนะอันนี้มีอายุ3อาทิตย์นะครับ ส่วนด้านล่าง ก็มีอายุ ด้านล่างที่เป็นแปลงนี่ก็มีอายุ3อาทิตย์นะครับ3อาทิตย์1อาทิตย์อันนี้1อาทิตย์เอ้ย2อาทิตย์ครับแม่ผมจำผิด อันนี้มีอายุ3อาทิตย์ แปลงนี้ครบแล้ว4อาทิตย์เก็บได้ แปลงนี้มีอายุ2อาทิตย์นะฮะด้านล่าง ส่วนนู้นมีอายุ1อาทิตย์ แล้วก็แปลงนู้นกำลังจะปลูก แผนของเขาก็คือจะมีการ เก็บ ได้ทุกอาทิตย์แล้วก็ปลูกต่อ วนไปเรื่อยๆเป็นลูปวงกลมนะฮะอย่างน้อยๆเขาสามารถเก็บได้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง สบายๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีพื้นที่เพิ่มนะฮะเขาก็จะมีการขยายแปลงผัก เพิ่มขึ้นแหมนะเพราะเขายังมีพื้นที่แหมเยอะอยู่ครับเนี่ยเขาใช้พื้นที่ได้คุ้มมากครับอันนี้คือเป็นแค่ กึ่งหนึ่งของพื้นที่ของ สำนักงานที่เขามีการถากถางไว้เดี๋ยวเขาจะสามารถเพิ่มได้แหมคิดว่า ภายในเดือน2เดือนนี้เขาก็จะสามารถเพิ่มจำนวนการปลูก และเก็บผลผลิตได้อาทิตย์ละ2ครั้ง หมู่แม่ก็จะได้ มี เบี้ยเลี้ยง กาตอบแทนเล็กๆน้อยๆอาทิตย์ละ2วันนะเป้าหมายเขาคือเนี่ยจะได้ให้สามารถมีเก็บผลผลิตขายได้ทุกวันแล้วก็แต่เขาก็ต้องดูตลาดนะครับว่ามีตลาดรองรับเขาได้ทุกวันหรือเปล่านะก็เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของผมแล้วก็อันของ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายจะได้ปรึกษาว่าเขาจะหาทางต่อยอด ในกิจกรรมปลูกผักแลกป่านี้จะได้แหมนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยครับว่ากิจกรรมปลูกผักแลกป่านี้มันเป็นโครงการแบบไหน จะได้นะครับเนาะก็ ถือโอกาสคลิปนี้อธิบายครับนะครับเนาะ โครงการปลูกผักแลกป่าเนี่ย เหตุมันเกิดมาจากว่าเขาตั้งโจทย์มานะว่าถ้าสมมุติว่า หนองเลงทรายมีการขุดลอกเซ็ตนะฮะมีการถมเอาดินมาถมตีเกาะหม่อนแม่นหมายตรงหน้าสำนักงานเขตห้ามล่าเซ็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ย ด้วยงบประมาณที่ มีน้อยของเขตห้ามล่าเขาจะเนี่ยจะได้ฮือ มีคนมาช่วยฟื้นฟูปลูกต้นไม้ แล้วก็มีการพัฒนาหนองเล็งทรายโดยตีเขาจะฮือมีการใจงบน้อยที่สุดแล้วก็มีฮือประชาชน จากอำเภอแม่ใจมีส่วนร่วมนักที่สุดนะฮะแล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่าโครงการปลูกผักแลกป่าก็คงจะเป็นแห่งหนึ่งวิธีโดยการ จัดสรรพื้นที่นะฮะพื้นที่ไหนที่เฮาพอจะมีการทำเป็นแปลงเกษตรคือหมู่ชาวบ้านที่อยากจะมาปลูกผักเอาไว้ขายเอาไว้กิน เข้ามาใจประโยชน์ในพื้นที่นะฮะแต่บ่ได้ยึดครองเป็นพื้นที่ของตัวเก่านะครับถือว่าเป็นพื้นที่ของเขตห้ามล่านั่นนะครับเพียงแต่ว่าเข้ามาปลูกมาดูแลและก็เพิ่มในเรื่องของการ ปลูกป่าฟื้นฟูไปในตัวนะครับเพราะว่าเขาบ่มีงบจ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเขาอาศัยแรงงานมาแลกประโยชน์กันแล้วก็ชาวบ้านคนไหนที่อยากจะมาเข้าร่วมกิจกรรมนี่ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายครับเพราะเดี๋ยวหัวหน้าวาริศก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนว่าพื้นที่ตรงไหนที่สามารถ ทำเป็นแปลงเกษตรอย่างได้พ่องใครมีความสามารถมาดูแลตรงไหนได้พ่องแล้วก็ แลกกับการปลูกก้าไม้ตีตั้งเขตห้ามล่าได้ วางแผนไว้ว่าต้องการให้ส่วนไหนของม่อนแม่นไม้ จะปลูกต้นไม้ต้นอะไรอย่างเพราะว่าแผนของการฟื้นฟูหนองเล็งซ้ายโดยการสร้างป่าขึ้นมาใหม่นี่นะก็หัวหน้าเป็นมีโครงการเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของการอนุรักษ์ ไม้พื้นเมืองนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการสร้างระบบนิเวศให้กับ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและนกในอนาคตโดยโครงการนี้เป็นระยะยาวครับแต่จะค่อยๆทำนะฮะส่วนของกลุ่มแม่ๆนะฮะที่ได้เริ่มต้นก่อเก้าขึ้นมาก็มีแปลงเกษตรแล้วนะฮะได้ผลแล้วมีตลาดแล้ว และตอนนี้ครับ เขาก็จะมีการวางแผนในเรื่องของการ กรอกถุงดินไว้นะฮะนี่ก็จะมีก้าไม้ หลายๆก้าเป็นต้นยางนะฮะ ตีหัวหน้าได้ เพาะไว้นะฮะแล้วก็เขาเตรียมถุงดำไว้นะถุงดำตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีก้าไม้เพิ่มนะส่วนตอนนี้ ก้าไม้ที่เขาจะเอาลงไว้ ล่วงหน้าเลยตอนนี้ก็จะมีการเพาะ แปลง บะขามยักษ์นะฮะนี่เป็นบะขามส้มยักษ์นะฮะ มาอัปเดตกันหน่อยครับผมโอ้ผมวานไว้ ถือว่างอกได้ผลเลยทีเดียวครับเป็นแปลงเพาะนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นต้นเม็ดบะขามส้มแต่เป็นบะขามส้มที่มันเป็นฟักใหญ่ครับฟักมันใหญ่มากแล้วก็แม่คำป้อเนาะเป็นถ้าจำมาผิดแม่คำป้อน่าจะผมเมินแล้วครับผมยังไม่มีเวลาได้เพาะเตี้ยก็ ถือว่ามีโอกาสได้เพาะช่วงหน้าฝนก็ถือว่าจกดีครับตอนนี้มันงอกออกแล้ว จริงๆแล้ววันนี้ผมกะว่าจะฮื้อมูแม่ช่วยเอา ต้นมะขามนี่ลงถุงดำนะฮะ แต่บังเอิญว่าฝนมันตกก่อนก็เลยบ่ได้ทำภารกิจนี่แต่เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมจะค่อยๆแยะไปก่อนแล้วก็ ฝาก พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะครับจิตอาสานะครับเนาะใครอยากจะมาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูในการทำก้าไม้เข้ามาช่วยกันได้นะทุกวันเสาร์เราจะทำกิจกรรมกันนะฮะถ้าบ่มีเหตุอย่างตีมัน ยังเข้ามามันได้เนาะอย่างเช่นฝนตกหรือว่าติด งานภารกิจอย่างหนักๆนี่ก็เขาก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันก็ถือว่า สร้าง รายได้ไปในตัวเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าจะได้ก็ ติดต่อมาได้ครับที่เขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายครับผม และนี่คือ นี่ฮะ ก้ามะขามที่เราเพาะไว้ นะ ก็โครงการของ อำเภอแม่ใจเปิ้นก็เริ่มสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวขึ้นมาตัวนะฮะแหมน้อยก็คงจะต้องมาเซตระบบการ ทำงานให้เข้ากับการพัฒนาในแหล่งการท่องเที่ยวตัวก็ มีอะไรอย่างอัปเดตอีกเยอะครับค่อยๆทำครับผมส่วนตรงนี้ก็ หว่านไว้เล็กน้อยนะครับงอกเหมือนกันนะฮะเม็ดมะขาม นี่ฮะ นี่ก็เป็นถุงดำที่เราเตรียมไว้ บริเวณนี้ก็คงจะทำเป็นโรงเพาะชำชั่วคราวแหม ได้แหมตีหนึ่งนะฮะ ส่วน แต่ว่าถ้าใครติดตาม ช่อง YouTube ของ G.Folk Sport ของเขานะฮะก็คงจะได้เห็นว่า คณะทำงานการ พัฒนา ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวของอำเภอแม่ใจก็ได้มีการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็มีการ แจ้งนโยบายในการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันให้ พ่อแม่พี่น้องได้ทราบแล้วก็ให้ทีมงานได้ทราบ ก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายก็คงจะมีบทบาทในเรื่องของการ ทำ ลานกางเต็นท์แล้วก็มีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศขึ้นมาในอนาคตก็ตรงนี้เดี๋ยวคงจะมีการประชุมในกลุ่มของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายครับว่าจะมีแนวทางในการทำงานกันจะได้ต่อนะเพราะตอนนี้ต้องการระดมพลนะฮะคือเน้นเจ้าบ้านที่หากินบริเวณรอบหนองเลยครับถ้าเขาอยากจะมาช่วยกันอนุรักษ์หนองเล็งซ้ายแล้วก็อนุรักษ์อาชีพดั้งเดิมของหมู่เฮานะยังประมงชาวบ้านยัง พวกเรือแจวนะฮะเรือพาย อยากจะมาร่วมกันทำเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็เข้ามาอู้กันได้นะฮะถ้าจะได้ก็เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบเป็นระยะระยะครับผม บริเวณนี้ครับหัวหน้าคิดว่าน่าจะทำเป็นลานกางเต็นท์ได้รองรับหนาวนี่เรามีเวลาประมาณแหม1 เดือนปลายนะฮะ ต้องการคนมาช่วยนะครับ ใครสนใจที่จะมาทำโครงการ นี่ด้วยกันก็อย่าลืมนะครับฝากตัวนะฮะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ รอบๆหนองเล็งซ้ายครับบ่จำกัดครับว่าท่านจะอยู่ในอำเภอไหนอยู่ตำบลไหนถ้าสนใจจะมาฟื้นฟูแล้วก็ พัฒนาหนองเล็งซ้าย ในเชิงอนุรักษ์ไปด้วยกันก็ยินดีครับเชิญมาติดต่อได้ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมต้องไปลกผักบุ้งส่งตลาดก่อนครับผม